ก็จะเป็นรุ่นที่ต่อมาจากรุ่นซูโม่นั่นแหละครับ มาตามกันเลยครับ มาดูซิว่าลีลาการดั้มสู้พี่หลงได้ไหม อ่า เดี๋ยวหาทำเลใหม่นะฮะตรงนี้ไม่แน่นเท่าไหร่ ครับ เฮียบอกว่าชี้จุดข้างหลังใหม่ <laughs> ตรงนี้มันเยอะแล้วขอไปตรงที่มันยังไม่มีดิน เอาละครับมาดูครับข้างหน้าแล้วกันนะฮะ แหมเช่นเคยครับพี่น้องสถานที่อย่างนี้ลมมันแรง อาจจะมีเสียงกระพือนิดนึงนะครับไม่ว่ากัน แม่ผมชอบนะสามคันนี้ยก หน้าทุกคันเลย ไม่มีคันไหนไม่ยกนะฮะ ปลาตัวนี้มีสโลไหมสโลกลางบ่ ครับผม สอบถามนะครับไปยังท่านเจ้าของรถที่ขับบอกว่าสโลกลางยังใช้ได้นะครับ HINO ร้อยเก้าห้าโอ้นี่เด็ดแล้วข้อมูลเด็ดๆเลย
โบกับสองร้อยยี่
บวกโบด้วยมีโบไหมตัวนี้มีโบโอเคครับเป็นเครื่องแต่งบ่อ่ะ นี่ เอาเริ่มใหม่เลยฮะข้อมูล ชัวร์ๆเลยครับ <laughs> ป้าบอกรอบแรกไม่มั่นใจรอบสองนี่ สืบมาให้ทาง เอฟ ซี เราได้ทราบแล้วนะฮะ ร้อยเก้าห้ารวมโบสองร้อยยี่สิบ HINO เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องเฟืองนะฮะ การปีนบ่อปีนอะไรเขาเนี่ยสุดยอดหลังถนนก็ใช่เล่นนะครับมูลแหละครับโชว์ไปแล้ว <laughs> มาต่อกันเลยนะครับกับตัว Hino Ranger นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มีโบด้วยนะครับท่านเจ้าของรถบอกว่ารวมโบแล้ว แรงม้าอยู่ที่สองร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ รวมโบกับตัวเครื่องเข้าไปนะครับ จริงเท็จแค่ไหนอ่า เอฟ ซี เราคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ โอ้โหตัวนี้ยกสูงครับ แห่ดอกนี้โหดนี่นะคันโหดโหดครับเข้ามาเนี่ยยกล้อยกล้อแข่งกันทุกคันสามคันเลยนะฮะ ไม่มีใครยอมใครเลย กับระบบ ช็อคอัพ Super Red ครับ ของคายาบ้าครับผม ตัวนี้การซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ อ่าครับสัมผัสแรกลงพื้น อ่ามันช่าง ตื่นตาตื่นใจทุกครั้งกับการดั้ม หายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปใช้แมคโครในการเกลี่ยดินออก รอบหนึ่ง โอ้ <laughs> ไม่หมดครับดินมันเหนียวเกินครับพี่น้อง เอออ่ะเดี๋ยวให้พระเอกของเราฮีโร่ ช่วยนะเดี๋ยวให้ฮีโร่ช่วย อ่านี่ครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Super X ในการเกลี่ยดินลง โอ้ดูปริมาณดินลงมานะครับนี่ เรียกได้ว่าหกล้อเลยนะฮะ กับปริมาณดินที่ยังเหลืออยู่ ระดับหกล้อเลยนะครับ ถามว่าทำไมไม่ตีฝาท้าย เอออันนี้ก็น่าคิดนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามให้ทีนึงครับ ต้องใช้ทักษะใช้ฝีมือนะฮะเกลี่ยดินลงจากกระบะดั้ม เพราะว่าองศาในการยกดั้มเนี่ย โอ้ตัวนี้มีเกิน สี่สิบห้า องศาแน่นอนฮะ นั่นแหละครับ ต้องใช้ทักษะนะฮะ ทักษะของคนขับ รถแมคโครนะฮะ เนี่ยตีฝาท้ายได้นิ่มมาก บุ้งกีเล็กครับผมบุ้งกีขนาด ศูนย์จุดห้า นะครับตัวนี้ กับ โกเบโค เอส เค หนึ่งสองศูนย์ Super X นะครับ ก็เกลี่ยดินเข้าไปยังบริเวณ ที่ลึกกว่านี้นะฮะ อุปสรรคจริงๆเลยครับวันนี้ดินค่อนข้างที่เหนียวมากๆเหนียวได้ใจเลยนะครับ <laughs> นี่แหละครับทำงานหน้าฝนมันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวจะถึงเวลาเบรกของทางพี่ๆทีมงานนะครับผมก็ต้องขออนุญาตพักกล้องไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาต่อกันอีกช็อตหน้านะครับ มาต่อกันเลยนะครับกับพี่หลงเทอร์โบของเรานะฮะ อ่าพี่โชเฟอร์ก็ลงมาจากรถนะครับมาดูท่าทีว่า ลักษณะการ dump เนี่ยจะวางแผนทำยังไงบ้างเพื่อให้ดินนั้น ลงหมดนะครับ ต่อกันเลยนะครับกับพี่หลงนะฮะหลงเทอร์โบของเรา มาดูซิว่าพี่แกจะ ลอยหน้ายกโชว์หรือเปล่าอรอบนี้ไม่มีลอยฮะ ไม่แน่นะครับอาจจะมีลอยโชว์ก็ได้ครับ น่านแหละครับ ท่านเจ้าของโชเฟอร์ก็ลงมาเปิดตัวคัดท้ายฝาท้ายนะครับ อ่าตัวนี้ล็อกฝาท้ายด้วยระบบแมนนวล เดี๋ยวจะทำอ่าดั้มดินนะฮะตัวนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายก่อนที่จะพักเบรก ตอนเที่ยงนะครับ กับ HINO ตัวนี้เป็นรุ่น Ranger นะครับสอบถามไปยังท่านเจ้าของรถบอกว่าเป็นเครื่องหนึ่งเก้าห้ามีโบด้วย อ่าก็ต้องฝากแฟนคลับของเราช่วย คอมเมนต์ในส่วนนี้ด้วยนะฮะ ว่ามีความเห็นตรงกันว่าอย่างไรบ้าง นะครับ นี่ก็เป็นเสียงของท่านโชเฟอร์ แจ้งให้ผมทราบ อ่า นะครับ ทราบโดยตรงเลยครับว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า บวกโบด้วย อ่า สองยี่ เดี๋ยวมาดูลีละเด็ดๆนะฮะกับคลิปส่งท้าย แล้วก็เราก็จะไปรับประทานอาหารเที่ยง <laughs> ด้วยกัน นั่นก็คือข้าวเหนียวส้มตำ ไก่ย่างร้อนๆนะครับเติมพลังก่อน ป้าบอกว่าเดี๋ยวโชว์สเต็ปให้ชม อ่ามาดูสิครับว่าจะลอยไหม อ่าเช่นเดิมครับ อ่าดินเที่ยวนี้สวยครับดินสวยครับ